เรียกว่าทั้งหล่อทั้งใจบุญเลยค่ะสำหรับพระเอกมากฝีมืออย่างหนุ่มแจมรชตะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 30 ปีของแจม ก็ได้ชวนแฟนคลับมาร่วมทำบุญในโปรเจกต์ครูแจม Birthday Charity 2025 ค่ะ ซึ่งแจมก็บริจาคเงินส่วนหนึ่งและรวมกับเงินบริจาคจากแฟนคลับ รวมทั้งสิ้นเป็นยอด 546,787.94 บาท โดยล่าสุดในวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา แจมก็ได้นำเงินบริจาคทั้งหมดให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก พร้อมกับโพสต์ลงโซเชียลเขียนข้อความว่า ส่งมอบเงิน ส่งมอบสุขภาพดีๆให้กับเด็กๆ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบริจาคนะครับท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เธอถ้าจะล้มลง เธอรู้ว่าเธอฉันมีเขาทั้งใจ ย้อนในใจ อยากเติมแล้วจ้า เมื่อไหร่จะได้เติมมาให้เติมหน่อยเร็ว เรื่อยมา ชวนพี่แจมไลฟ์หน่อย จะบอกว่า DM ไปยังไม่ตอบเลยครับ เปลี่ยนให้ฉันเป็นเขา คิดถึงเหมือนกันทำไมอยากเข้ามาใกล้มันทำไมล่ะฮะ ไม่เจอไม่กี่วันผมยาวเลยยาวขึ้นจริงเหรอดีใจนะเนี่ยผมยาวขึ้น ไอเป็นคนไม่มีใคร ไม่อ่านเลยแม่ไม่ใช่ไม่อ่านแต่ไม่ตอบไม่อ่านด้วย ทั้งใจ 13มีรวมพลไหมคะยังไม่รู้เลยค่ะ13ไปรอละครเห็นแล้วดูข่าวลงไปบ้างมันดูเหมือนแจมเป็นหวัดฮะไม่รู้ครับพี่ฟิล์มลง S&P 500ไหมครับ มีนิดหน่อยครับ คุยกับพี่ฟิล์มในบ้านได้ทุกคนอยากคุยด้วย คุยอยู่อ๋อหมายถึงว่าใน Open Chat ใช่ไหมครับ หลัง13ไม่ได้เจอกันอีกไหมครับเห็นในคิวเหมือนจะมีนะครับแต่ว่า ต้องรอประกาศน่าจะเดือนตุลามั้งครับเพลงใบไม้ เพลงทำไมต้องเธออ๋อโอเคเพลงต่อไป
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ